สวัสดีครับ วันนี้จะมี trick นะครับ ปกติเวลาเราทำเอกสารนะครับ แล้วเราก็ไปสืบค้นงานในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ เราก็ Copy มาอย่างนี้ถูกไหมครับ Ctrl C นะครับ กลับมาเราก็วางนะฮะ ปรากฏว่า Format ไม่เหมือนกันต้องมานั่งแก้ไขนะครับผม เดี๋ยวผม undo ให้นะครับ แล้วก็มาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ เลือก Option นะครับผม จะเจอหน้าต่าง Option ขึ้นมานะครับผม ให้เลือก Advanced นะครับผม Advanced นะครับปึ๊บตรงนี้นะฮะ Advanced เลยนะครับ เลือกแล้วนะครับ scroll เมาส์ลงมานิดนึงนะครับ จะเจอนี่ครับ Cut Copy and Paste นะครับ ให้มองหานี่ครับ Pasting from other programs นะครับ ของเดิมจะเป็น Keep Source Formatting ก็ทำให้มันเอามาจากในเว็บไซต์ เราเปลี่ยนเป็น Merge Format นะครับ Merge Format แล้วก็กดตกลงนะครับ ทีนี้ผมลองวางใหม่นะครับผมปุ๊บ นี่ครับผม Format ฟอนต์เดียวกันขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับผมนี่เลยครับ ตั้งค่าครั้งเดียวง่ายๆนะครับ ถัดมาครับเอกสารเราสมมุติว่าจะต้องการป้องกันไม่ให้คนอื่นไปเปิดนะครับเป็นการตั้งรหัสผ่านของ Word ทำยังไงนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับผมให้เลือกตรงที่ info นะครับ ไฟล์ก็ info นะฮะตรงนี้นะครับ ไฟล์ info ก็จะเจอนะฮะ protect document นะครับ อันนี้ก็คลิกเลยนะครับปุ๊บ แล้วก็บอกว่า encrypt ด้วย password นะครับผมอันนี้ฮะมันก็จะเข้ารหัสล็อกนะครับ ก็ให้ทำการตั้งรหัสนะครับตรงนี้นะครับต้องพิมพ์ 2 ครั้งนะครับ ทีนี้เราส่งไฟล์ให้ใครก็ตาม หรือเราเปิดเองก็ตามเนี่ยก็ต้องใส่รหัสผ่านก่อนถึงจะเปิดเอกสารได้นะครับ ก็เป็นการป้องกันข้อมูลที่สำคัญนะฮะเอกสารสำคัญได้เลยนะครับ ใน Word ของเราตรงนี้เลยนะครับผมยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ